ครับก็ขอต้อนรับเข้าช่องชอสินที Channel ครับผม เดี๋ยวมี เอฟ ซี ถามมาเนาะครับว่า เอ็น พี อาร์ ร้อยสามสิบ ระหว่างใส่ท่อพักหักกับ ท่อจัตุรัสอันใดมันดังดีกว่ากันครับ อันนี้คันของผมนี่เป็นท่อหักครับ มี เอฟ ซี เพิ่นถามมาว่าใส่เพิ่นใส่ของ ท่อหักแล้วใส่กับบ่ดังครับ อันนี้ก็ที่ตอบคำถามนะครับ ของผมกับบ่ดังคือกันครับ อันนี้พี่ไส้ไปไปตีกลวยมากครับ อันนี้เวลาเฮา เข้าเกียร์เฮาเหยียบคาลงมันมันสิดังครับ คือพี่ไส้ไปตีกลวย ไปตีกลวยอยู่ตรงออกมาจากเครื่องครับ จังค่อยดังครับ ถ้าใส่แต่ท่อพักซื่อๆมันนี่นี่บ่ดังครับ มันบ่แม่นรถเอ่อเป็นโบ โบใหญ่คือจังพวกเอ่อ พวกฮีโน่พวกร้อยเจ็ดห้าครับ อันนี้มันเป็นโบโรงงานครับ โบมันหน่อยครับ มันก็สิบ่ดังปานใดครับ ของผมก็ท่อหักด้วยครับ ตอนใส่ก็บ่ดังหรอกครับ มันก็ต้องแต่งหาครับ ตีกลวยใส่ครับ ตีกลวยมาจากเครื่องครับ อันนี้พี่ไส้ไปเฮ็ดมาแต่สุรินทร์ครับ ก็ตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าใส่แล้วก็บ่ดังนะครับ มีระหว่างท่อพักจัตุรัสกับท่อหัก อันใดดัง ใส่แล้วดังครับ ของผมก็บ่ดังครับ แต่พี่ไส้ไปใส่ ท่อปลายออกมาอีกอันนึงครับนี่ครับปลายนี่ครับปลายเหลี่ยมนี่ครับ พี่ไส้ไปใส่มาครับ ก็คือ เจาะเจาะออกมานี่ครับนี่ นี่ครับ เจาะออกมานี่ครับนี่ นี่ครับ ก็ให้มันดังมันดังออกปลายนี่ครับ ถ้าให้ออกผ่านท่อพักบ่ดังครับ นี่ครับ แล้วก็ตีกลวย ตรงมาแบบข้อโบมากครับ อันนี้ตีกลวยก็คือเวลาเขาเข้าเกียร์เขาเหยียบคานลงมันสิมันสิหอนครับกับบ่หอนปานใดครับ เพราะว่า ท่อท่อคันของผมนี่มันน้อยครับ แต่ถ้าถ้าถ้าเฮ็ดอีหลีถ้าสิใส่ท่อพักที่ว่าให้ท่อรถเป็นเครื่องเทอร์โบนี่ต้องให้ร้านเพิ่นครับ ท่อจัตุรัสเพิ่นก็สิแต่งให้จนมันดังแล้วครับ อันนี้คือเฮ็ดไปติดตั้งนำร้านธรรมดาครับบ่แม่นร้านที่ว่า ติดตั้งไอ้ท่อเทอร์โบแท้ครับ เพิ่นก็เฮ็ดให้แต่งให้ก็ดังอยู่ครับของผมมันก็ดัง เพราะว่ามันต้องตีกรวยครับ มันบ่แม่นโบไอ้ โบโบใหญ่ครับ อันนี้มันเป็นแค่โบโรงงานครับ มันก็ต้องตีกรวยในในเครื่องครับ มี เอฟ ซี มันถามมาว่าใส่แล้วคือบ่ดังครับของผมก็บ่ดังครับผม แต่พี่ชายไปตีกรวยมาครับ ก็มีหอนกับบ่หอนกับบ่หอนปานใดดอกครับก็ดังธรรมดานี่แหละครับ บ่แม่นว่าใส่แล้วมันสิดังเสมอไปนะครับท่อหักกับท่อจัตุรัสบ่ดังครับ แต่มันก็ดังมันก็ดังทุ่มๆหน่อยนึงมันสิบ่บ่ดังบ่ม่วนคือจั่งพวกโบโบที่เฮาซื้อมาติดเองครับมันสิบ่ดังคือกันครับโบโรงงานก็ดังแค่นิดเดียวครับ เว้าเรื่องท่อพักยี่ห้อใดดีไว้ครับ แต่รถนั้นมันเป็นเครื่องเทอร์โบโรงงานครับเฮาก็ต้องถ้าอยากให้ดังมันก็ต้องใส่โบโบที่มาติดตั้งเองหมู่โบใหญ่ๆครับหมู่โบโมเสสบ่หมู่ใหญ่ๆครับหมู่บักหอยโข่งใหญ่ๆครับจั่งค่อยสิดังครับถ้าโบโรงงานก็ต้องตีกลวยหรือว่าให้ทางร้านเพิ่นจัดให้ครับอันนี้ก็ตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับว่าเพิ่นมีท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์ว่าใส่แล้วบ่ดังของผมก็บ่ดังครับแต่ต้องตีกลวยครับอันนี้เวลาเฮาเหยียบคลัตช์ลงมันก็มันค่อยหอนนิดนึงครับคันนี้ครับนี่ก็ตอบคำถาม เอฟ ซี นะครับของผมก็บ่ดังคือกันก็ต้องตีกลวยใหม่ครับแต่ของผมก็บ่ค่อยดังแฮงปานใดหรอกครับติดปลายเกียร์หน่อยหนึ่งครับตอนเหยียบคลัตช์ครับนี่ครับตอบคำถาม เอฟ ซี ครับเนี่ยของผมพี่ไอ้ตัวออกมาก่อนก่อนไปหาท่อพักหน่อยหนึ่งครับครับนี่ครับทางที่ดีครับไปติดตั้งต้องให้ร้านเพิ่นเฮ็ดให้แต่งให้เลยครับเอาจนเสียงมันได้ครับผมซื้อมาว่าสิมาติดตั้งเลยบ่ดังครับผมต้องต้องแต่งหาครับตีกลวยพร้อมครับผมให้ร้านเพิ่นเฮ็ดให้ครับดีทุกอันครับแต่ต้องให้ร้านเพิ่นเฮ็ดให้ครับของผมตอนแรกผมก็คิดว่าใส่แล้วมันสิดังมันบ่ดังครับเราต้องเฮ็ดครับนี่นี่ครับแล้วนี้คลิปนี้ก็ตอบคำถาม เอฟ ซี ที่เคยถามมานะครับว่าท่อหักกับท่อจุลัดใส่เครื่อง เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยสามโบโรงงานเปลี่ยนคือบ่ดังครับกับประมาณนี้ครับก็ต้องตีกลวยใส่ครับผมเขามาให้กำลังใจนะครับผมช่องสอกุลศรี Channel ครับผมแล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม